ได้บ่
มายกนี่ยัง
นะ
โอ้ยมันต้องเปลี่ยน
โอ้ โอ้แสดงว่าเอาเข้าไปรอบนึงแล้วป่ะเนี่ย
ทางอยู่ในกระทัง
นะ
นี่มาไหม
นะ ได้ไรบ่ ยกขึ้นเบิ่งได้บ่
ยกเบิ่งเลย
อันนี้ห้วย
มันน้ำสัก
ห้วยน้ำสักดิ โอ้คุณเป็นนาที่ว่าได้เนี่ย
มันเป็นที่เกิด
โอ้ห้วยขอนแก่นก็ โอ้ปานนี้ไงอะ อีโธ่ เว้ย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  บ่ควบหรอกเนาะ
ก็เป็นอย่างครับผม
อืม ขี้หินท่วงไว้ดิ
ครับ น้ำหิ่ง
โอ้คุณอ่ะ <laughs> เอาหน้าน้ำน้อยมีไห่มายกบ่นะอันใหญ่นะ
ยกครับ
เนอะ
อันนี้ป่าเต็มวานนี้นะ
เนอะ
รอ
โอ้ปลาดุกใหญ่ อืม เป็นตาได้อยู่หยอบักใหญ่ ปลาน้อย โอ้ยกกับปลาใหญ่เลยตรงเลย ปลาน้อยไม่สน
มันรอด
อันเข้าบ้านติยอนั้นน่ะ
มันมันมัน มันคือแต่อันนี้
อ๋อ เจ้าเดียวกันติ
ครับ
อ๋อ
ตัวตา
ตัวใหญ่จากตัวได้นะ
ยกขึ้นมา
ดีขี้เพอะบ่ไหลลงมาเฮีย
ครับ
อยู่ทางบ้านน่ะโอ้ขี้เหอะ ตักก็ยังตอนยัง อันน้ำท่วมบ้านบ่ย้อนหยังหรอกย้อนขี้เหอะ <laughs> อัดตัน สะพานเบิดไว้
เป็นคนผ่านมาครับ
ไอ้ว่า ได้กันจังติ
อืม อ้าว แบบเด็ก
โตแต่เธอดิ
โตโดนแล้วก็แล้ว
ปลาบึกเอาอยู่ปะเนี่ย
ดู ดุกยักษ์กันห้าหกโลก็อยู่
บ่ เคยได้บ่
ฮะ
เคยได้อยู่บ่
เป็นได้บางน้ำ
วางวางมาไหม
คนที่สองนะอืม ในคู่นึงวะ
อืม ถ้าปลาดุกยักษ์นี่มาจากแม่น้ำป่าสักนี่น่ะ
มันออกจากวัดศรีมงคลเนาะ
นะ โอ้วัดศรีมงคลก็ท่วมอ่ะ
ท่วมเบิด
โอ้ ตะปุงตะภาพบ่ออกเบิดติ
มันออกเบิด น้ำท่วมเบิด น้ำเรียนศรีมงคลเพียงเอวเถอะน้ำ
อืม โอ้ทุกปีมันบ่ท่วมบ่เป็นดิ
ท่วมตัวหนักบ่ฮอด
นั่นน่ะ โอ้ปีนี้หนักอะเนาะ
ไปนอนผนังกันน้ำนี่น่ะ
หลาย
<laughs>
น้ำบ่มีบ่อนไป
อืม กับทางใต้นี่ไงแถวดงคันคูเมียงคันคูนี่น่ะมันเลยน้ำท่วมอยู่แต่นี่น่ะ
อืม ว่าแต่แก้ปัญหาน้ำท่วม
อืมอืม
มันที่ไหนได้มันบ่ได้แก้
บ่ได้แก้แล้วเฮ็ดให้น้ำท่วม
มันมา <laughs> มันเพิ่มปัญหาอยู่
ก็ได้ ปล่อยธรรมชาติพอมันน้ำมามันก็แตกออกมันก็แห้ง
มันมีบ่อนไปดิ แม่น แม่น
ไปแล้ว นี่อ่ะเป็นอาทิตย์นี้เป็นครึ่งเดือน
น้ำมันมีบ่อนไป
นี่เข้ากระต่ายเบิด นี่ได้กินข้าวบอนตายเบิดแล้ว
โอ้ย เอาเถอะแซ่สองสามมื้อก็จบละ
สามคืนสี่คืนแล้วเด็ด
นะ
วันนี้บวิดนาใช่ไหมน้ำ ได้
ท่วมก็ท่วมไปอย่าขังโดนนะดิ
นะเงียบดี ฝนตกแล้วปลาบน ขึ้นดิ
จังหวะป่าบ่มา
เด้
ตัวใหญ่ๆ
ปลาใหญ่ไม่ค่อยน้อย ดีอ่ะ
ใหญ่ๆจากตัวเดียวนะ
ปลากระจก
ปลากระจกตัวใหญ่จังวะ
อะไรยันให้คิดจริงเลย
จบ
ยัน ออก
ปกติ
ปลาก็ดี เอาก่อนนะ
เอาอยู่วะ
เฮกเฮกเฮกก่อน เฮกไว้ก่อน
ตัวเล็กแหกมัน
นี่ละหยุดนักวะ ตักเป็นแดง
โอ้ โอ้บัดได้ป่าใหญ่ดิ
นะออกไปตักอยู่คุณนะ
โอ้ สุดยอด มา มา
ต้องเอาไว้ก่อนไป
ตัวแรกแหกมัน ควันทุ่งควันไทย ควันกระสัง โอ้ย
เออคุ้มค่าเงินบอกให้มายกเด้อต้องคุ้มค่าเด้อ
อย่างน้อยก็ได้ปลานิลใหญ่จากตัวก็ยังดี ตัวจากโลนึงก็ยังดีป่ะ ปลานิลปลา ปลาปลาดุกอะ
ปลาดุกอันนี้ยกอยู่ตรงหางลงส่วนไปมาวาน
อืม
หัวน้อย
โอ้ติดงอนจอน้อย
อืม มาเด้อมาเด้อ
ตัวใหญ่เด้อ
มา
นี่
สร้อย
โอ้
ฟ้าแรบ
ทะยานให้ล่ะ
ฟ้าแรบ แป๊บแป๊บ
เอา
เส้นเลย
อืม
ตอนนี้มาอยู่แล้วหมดลงฟ้าลงมา รอดไปครับ
โอ้ย
รอดไปครับเลย
ตาแห้งเดี๋ยวล่ะ
ว่าอย่างบนรถแกคงไม่ได้ตัก
ตั้งแต่ยังบอกมาไปบอกมาที่
นี่
ปลาตะเพียนใหญ่อีกตัวเนาะ ตัวจากโลนึง มีบ่ เคยได้บ่
บ่ ที่รถเห็นหูหางแล้ว
ก็ยังว่า ห้าโมงนึกว่าทุ่มนึงจังวะ ห้าโมงแรงอะ โอ้มือตึ๊บ <laughs> เอ้าหาบทพักยังบ่ได้เลยวะ สี่โมงก็เริ่มคึ้มแล้วดิ
อืม มีทางนั้นมอกจัดอีหลีทางนี้
อันน่ะ โอ้โห ทุ่มนึงนี่ก็เริ่มโอ้หมอก เต็มเบิดนะ ทีแรกคิดว่าฝน
อืม
เออ เอ้ามันมันเป็นฝนหรือหมอกวะ มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเดี๋ยวแล้วเนาะ พยานแต่ฝนนะ นี่สั่งปลาเต็นขึ้นมา สั่งสั่งปลาเต็นมาอีกจากอันกันเนี่ย มาขึง ผมสั่งไปหาซื้อน้ำโลตุ้งโลตัสป้ายนะ ร้านการกางเต็นท์เท่าไหร่ไอ้อะไรนะ
เอ๊ะผมก็บ่รู้ว่า
นะ
ว่าผมเป็นคนส่วนอ่ะ
เฮ็ดแต่สวน
ตัดหญ้าอย่างเดียว
ส่วนมากก็ร้อยหนึ่งนะ กางเต็นท์นะ หัวละร้อย
มันมีเดินกลางเนาะมักวิวไกลๆตรงในเฟซไม่รู้จะมีเดินไม่กลาง
นะ
ฝั่งบีชก็มี
อืม
มีสองฝั่งฝั่งติดไล่บีเอ็ม
บีเอ็มก็อยู่ตรงข้าม
ทางเข้าไว้โฮม เข้าไปมันจะของของไฮแลนด์กันนะทาง
อืม
เดี๋ยวประหารความมือนะทางของไฮแลนด์เข้าไป
อืม
ว่าไปฮอตหลังนายาวว่าที่ของไฮแลนด์
อืม ปีไก่ปีก้อนปีก้อนนั้นไปแวะไทยเบิ่งเขาปลูกสตรอเบอรี่ <laughs> ปีก้อนนั่นน่ะ ช่วงเขาปลูกสตรอเบอรี่พอดี
ขึ้นไปเฮ็ดงานปีแรกเขามาจัดคอนเสิร์ตอยู่ไว้เป็นฟอเรสต์ก็
นะ
นะเฮ็ดงานปีแรกนะ
กับหมู่เนี่ย หมู่น้องนี่น่ะ ไทยมันติ้วเนี่ยไปจัดอ่ะ อืมเฮ็ดค่ายเพลงดิ
จบอยู่ทาง หน้าไรบีเอ็นนั้นบีเอ็นคอนเสิร์ตทุกปี
อืม
ปีนี้เอาไปโคไปปรับสถานที่ไว้แล้วเด็ดนะ
นะ
กลางเวทีนะ ผู้ใดเปิดราคาขึ้นแดแค่กับข้าวพักดีแดผู้ใดเปิดเพลงอะไรก็บ่เคยมีลูกค้า
อันนี้ บ่มีแล้ว
อ้าว นะ
น่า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 
นั่นแหละ โอ้โห
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ้าว
คู่นึงแล้ว
โอ้ตัวตัวหันสิออกบ่เนาะเนาะ
ปาตะโก
ไปยังก็
ปาตะโก
ปาตะโก โอ้เอาลำบากเติบอะเนาะ
ตะกี้หินพร้อมละ
ก็ต้องยอมละเอ้า
กรอบได้เงี้ยหลังอ่ะ คีบหลังเกาะแล้ว
เอาขี้หินออกก่อน โอ้ก็น่าจะติดตัวใหญ่ๆกว่านี้ได้เนาะให้คุ้มค่าเสียเวลาเด้อ
หลับได้ ลูกค้าตักเด็ดบอ มันยกไปสิบยี่สิบบาทก็จะหาได้โพด กูเนี้ย
ไปอยู่ก่อนเนาะ
นั่นก็พี่สาวคนนั้นนะ
นะก็เพิ่นน่ะบอกให้มานะ
แต่ท่านไปขายไปสองตัวแล้ววะปลาดุกเนี่ยมาบอกให้มันยก
นะ
ขายปลาดุกไปสองตัวแล้ว
เฮ้ยมานึกว่าสิบ่มีให้แล้วเด้อวะ น้ำแห้งแล้วอะ
พอดี มาเจ้าก็ขึ้นมาพอดีนะ
บ่
อืม โอ้โยลงนะ
เออ เขาก็ได้กินย้อนอยู่นะเนี่ย บ่ได้ตัวใหญ่ก็ได้เรื่อยๆนะ
น้ำมันวิดกับฟังครอบน้ำปลามันจะให้ดี
นะ อีกสี่ห้ามื้อได้บ่
ครับ วันนี้เขาก็มางมเอาศพขึ้น
อยู่เด้
พระเขา
อ๋อ ที่ว่าใส่เบ็ดนะ
อืม
โอ้ ลอยน้ำบ่เป็นติ
เมาแล้วผมว่า
เฮ้ยสมควร
เป็นวัยรุ่นดูเด็กน้อย บอยี่สิบปีแล้ว
หากับแก้มติ <laughs> กำลังห้าวอะเนาะ คนนั้นน่ะ
เนี่ยลุ่ม เมาพร้อม
มันไปตรงน้ำเชี่ยววะ
น้ำร้อนเอง
นั่นน่ะ
คืนวันที่หนึ่ง น้ำมาเล็ก
น้ำมันหล่อน ยืงหล่อนเฮงซัดมา เอ๊ะ เรือสิบ่หมุนติเนาะ หมุนประคองเรือบ่ได้อะ โอ้เห็นเห็นทางเทิงบ่เฮงจังซี่ทางล่างนี่
เห็น
สุดยอดเลยนะ ไปเห็นอยู่แม่น้ำเจ้าพระยานะโอ้
ลึก
ทางเทิงแทบสิบ่มีไอ้หยังขยับเขยื้อน
มันนิ่งไปลึกแล้ว
โอ้โห น้ำมันแห้งขนาดเนาะ
ไปไหนมาไหนก็ต้องหาแกลลอนแบบสองไง ซอยเหลือตัวเอง
ป้องกันเนาะ อย่างน้อยก็ลอยตุ๊บปองตุ๊บปองนะบ่
มีแกลลอนห้าลิตรสองไว้นี่ครองชีวิตรอดได้สบายแล้ว
แม่น
มาติดกันในห้อง
ความจริงกันมันบ่เมาเหล้าบ่หยังมันก็คือสิบ่ทันดอก
อืม
ก็น่าสิลอยน้ำ เข้าฝั่งได้ นี่เมายามคืนอีกล่ะ
อย่างเมื่อคืน
อ๋อ
ตีสองตีสามแล้ว
เดี๋ยวจัดแล้วบ่มีให้เห็นอีก
รอ
โอ้ย น้ำ
เดี๋ยวนะ
เอ้าตัวใหญ่ๆ จึ๊บปลาน้อย
มาให้กูหนึ่งสิหมายจะมี
เอาถึก อีกบาทที่สามนี่นะ บ่เกินสามบาทดอก อืม
วะ
ตัวบักใหญ่เลย เอาบาทที่สาม
อยู่ นามักงามนามักกันนะอยู่ สิงห์บุรีนะ
เนอะ นี่
ตัวใหญ่จังเนาะ
ก็บอก บอกแล้วบาทที่สามมันสิได้ <laughs> ผมบอกแล้ว
ตัวใหญ่จังเลย
ตัวใหญ่ ตัวตั้ง สองขีดเอ้ยถึงขีดบุ้งละ <laughs> นี่ อย่างน้อยก็ถ่ายทึกอะ <laughs> อืม อืมบาทสามเราตรงนี้บาทสี่อะ
บาทสามบาทเป็นตัวนี้ไทย สี่ห้าบาทเป็นสิบบาทบอกเห็นแต่ตัวนี้
เป็นตาเข้าบ้านไรมั้ง
ปลาน้อยกินนะบ้าน